เอ้ยผมแม่ร่วงเยอะมากทำไงดีคะตอนนี้น้องห้าเดือนแล้ว ผมคุณแม่หลังคลอดนะคะจะร่วงได้เกิดจากมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนหลังคลอดเนาะถามว่าแล้วมันจะดีขึ้นหายไปเมื่อไหร่นะคะทั่วไปแล้วคนปกติผมร่วงวันละร้อยเส้นคนที่เป็นคุณแม่หลังคลอดผมจะร่วงวันละประมาณสี่ร้อยเส้นเป็นผลจากฮอร์โมนนะคะหลังคลอดของคุณแม่ทำยังไงได้บ้างถ้าสมมติผมร่วงหนึ่งตัดผมให้สั้นขึ้นเพื่อให้รากผมนะคะไม่ต้องรับน้ำหนักผมที่เยอะมากเนาะสองคือเลือกใช้ผลิตภัณฑ์นะคะเนาะที่มีส่วนประกอบนะคะที่ช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผมเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับคุณแม่หลังคลอดไปโดยเฉพาะเลยแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีหยัดดัดยืดย้อมหรือว่าหลีกเลี่ยงการใช้แบบเครื่องที่ให้ความร้อนไดร์เป่าผมกับเส้นผมเพราะว่าบางทีมันรับผมอ่อนอ่อนแอได้ก็อาจจะยิ่งทำให้แบบผมยิ่งหลุดร่วงได้มากได้อืมนะคะเนาะแล้วก็ ลองเช็คดูอีกทีนึงว่าตัวเองอะค่ะคือกินโปรตีนถึงไหมคุณแม่บางคนกินโปรตีนไม่ถึงคุณแม่โดยเฉพาะคุณแม่ที่ให้นมลูกต้องการโปรตีนปริมาณมากถ้าเราขาดโปรตีนนะคะเนาะหรือโปรตีนไม่พอค่ะจะทำให้ผมเราค่ะหลุดร่วงผมบางได้ง่ายผมเปราะไม่แข็งแรงเล็บเป็นดอกนะคะเนาะก็ต้องไปเช็คดูว่ากินโปรตีนถึงไหมนะคะเนาะแล้วก็นอกจากโปรตีนนะคะเนาะก็ไปดูด้วยนะคะเนาะบางคนธาตุเหล็กไม่ได้กินคุณแม่บางคนให้นมลูกแล้วลืมกินธาตุเหล็กธาตุเหล็กจะช่วยบำรุงร่างกายนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าคุณแม่ขาดธาตุเหล็กก็จะมีผลนะคะทำให้ผมร่วงได้ดังนั้นธาตุเหล็กหลังคลอดแล้วต้องเอามากินด้วยนะคะวิตามินที่คุณหมอให้กินตอนที่เราอะตั้งครรภ์อยู่เอามากินได้เลยนะคะเนาะแล้วก็ซิงค์ไบโอตินสามารถที่จะหากินเพิ่มเติมเสริมได้นะคะเนาะประมาณนี้นะคะแล้วก็ถ้ามันร่วงก็ทั่วไปแล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็หายไปประมาณ หกถึงแปด เดือนแต่ว่าสูงสุดไม่นานเกินหนึ่งปีถ้าเมื่อไหร่ที่เกินหนึ่งปีแล้วยังเจอว่าผมร่วงอยู่จนแบบเสียภาพลักษณ์หรือว่ากังวลว่าตัวเองอาจจะมีโรคแทรกซ้อนอันนี้อาจจะต้องแบบไปปรึกษาคุณหมอนะคะสวัสดีคุณยายประภาดาสวัสดี